มา เดี๋ยววันนี้ช่างตั้มจะพามา เปลี่ยนแมกเนติกมอเตอร์ประตูม้วนกันครับ จากของเดิมเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เดิมเป็นอย่างนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงท้ายนี่เดิมนะครับ ของเดิมอยู่ตรงนี้ ใช่ ท้ายนี่อยู่ตรงนี้ ขยับพอดี เดิม เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเอามาไว้ข้างนอกเลย โอ้ฝนตกค่อนข้างจะแรงนะครับ ฝนตกค่อนข้างจะแรง เปลี่ยนมาไว้ข้างนอกเลยนะครับ นี่ ถ้าลูกค้ามา ผมก็จะย้ายคาปามาไว้นี่หมดเลยนะครับ ถ้าลูกค้าส่งมาให้ผม ผมย้ายคาปาบิดไดโอด มาไว้นี่หมดเลยนะครับ ตรวจเช็คนะครับ หรือว่าเราซ่อมเราแก้ไขได้ข้างนอกเลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปรื้อข้างในนะครับ หาคาปา ก็นี่นะครับ ย้ายมาไว้ข้างนอกเลย ผมก็จะออกสายไปงี้ ง่ายๆเลยนะครับ ออกสายไปงี้ อันนี้ปลั๊กไฟ อันนี้สายรีโมทนะครับ สายรีโมทกับสายสวิตช์กดนะครับ ก็จะประมาณนี้ วิธีไปใส่นะครับ อันนี้ผมทำให้ลูกค้าส่งมานะครับ แต่ว่าถ้าผมทำ ลูกค้าไปใส่เอง ก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับ มันไม่ยากนะครับ นี่ครับ สายถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับก็ทำตามนี้ไปเลย นะ สายนี่มาอย่างนี้นะครับ แล้วจะมีตัวมัดอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอา cable tie มัดก่อนนะครับ นี่ครับ เพราะว่าผมจะเอาตรงนี้นะครับ เป็นที่เก็บสายไปเลยครับ ผมจะนี่ครับ นี่ ล็อกไว้งี้เลยนะครับ อย่างนี้เราก็ง่ายแล้ว เราก็ไล่สายทีละเส้นครับ ผมจะ mark ไปนะครับ แต่อันนี้ผมอยู่กับผมนะ ผมเลย mark ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไปลูกค้าผมจะ mark ให้ เขียนให้ชัดกว่านี้นะครับ ก็ไล่เลยนะครับ ตั้งแต่เราจะไล่เส้นไหนนะครับ เอาเส้นเบรกก่อนแล้วกันเนาะ จะได้ยินไหมเนาะฝนตกแรง เส้นเบรกก่อนเลยนะ เนี่ยผมก็จะ mark ไว้เนี่ยครับ อันนี้เบรกนะครับ เบรก เบรกแล้วก็เอาเข้าเบรกเลย เข้าเลย ฝนตกแรงมากครับ นี่เบรกได้แล้วนะครับ ไปคู่ฟิว เราก็จะไล่ก่อนนะครับ คู่ฟิวนะครับนี่ฟิวในขดลวดจะเป็นสีฟ้านะครับ คู่สีฟ้า นี่คู่ฟิวนะครับ ไล่ไปทีละเส้นนะครับทีละสองเส้นทีละเส้นนะครับ มันจะไม่งงนะครับ นี่ฟิวเดี๋ยวผมจะ mark ไว้ฟิว แล้วก็ จัดระเบียบก่อนครับว่าจะเข้าตรงไหนได้ นี่ครับฟิว เราก็เข้าไปเลย ครับ คู่สีฟ้านะครับเป็นฟิวนะครับฟิวในขดลวดครับ ฟิวเป็นฟิวอุณหภูมิ โอ้ ได้ยินไหมเนาะเพราะว่า ฝนตกแรงมาก ก็ เดี๋ยวครับฟิวนะครับหาก่อนเดี๋ยวงง นี่ครับไล่ไปทีละเส้นทีละเส้นทีละคู่นะครับ นี่ฟิว นี่ครับ เสร็จแล้ว อยู่นู่นนะครับจะใช้เป็นหมวกนี้ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวผมใช้หัวแรงเชื่อมไปเลยดีกว่า เดี๋ยวผมใช้หัวแรงเชื่อมไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าทางพี่ช่างหรือว่า ลูกค้านะครับท่านใดเอาไปแล้วไปใส่เองก็ใช้เป็นหัวหมวกอย่างนี้ครับ หัวหมวกนี้ย้ำไปเลยก็ได้ครับ ส่วนมากผมก็ใช้อย่างนั้นแหละแต่อยู่ออกหน้างานนะแต่อยู่ในร้านก็ใช้หัวแรงเชื่อม นี่นะครับ ผมก็ก่อนจะเอาปอกหด นี่นะครับค่อยๆไล่ไปทีละเส้นนะครับ ค่อยๆไล่ไปทีละเส้น แล้วมันพอเส้นน้อยปุ๊บมันจะไม่งงนะครับ อันนี้ผม เอา เทปพันตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาปลอกหดใส่ เพราะว่า ปลอกหดนะครับเนื้อปลอกหดมัน ค่อนข้างจะบาง อันนี้ คู่เบรก นะครับ คู่เบรกคู่ฟิวส์ไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือ อะไรอ่ะ อันนี้มอเตอร์นะครับ เอา limit แล้วก็หาสายเส้น limit ก่อนนะครับ limit จะมี3เส้นนะครับ นี่ครับ limit จะมี3เส้นแล้วเราดูตรงไหนนะครับ เราดูตรงนี้ limit นะครับ เหลืองแดง แดงเป็นหลักนะครับ แดงเป็นกลาง แดงเป็นรวมไอ้เขาเรียกแดงเป็นกลางแล้วกัน เหลืองเขียวเป็นขึ้นลง ตัดขึ้นตัดลงนะครับ แล้วก็ ตัดเลย เพราะเส้นฟิวส์ไอ้เส้น limit จะไม่มี mark นะครับเส้นมอเตอร์จะมี mark ทุกเส้น แล้วก็ mark แล้วก็ตัดเลย นี่นะครับ เส้นแดงเป็นหลัก ผมก็จะ mark ไปว่าเส้นแดงเป็นหลักนะครับ เส้นแดงเป็นเส้นแดงเป็นหลักแล้วกันนะ แล้วก็บิดเข้าไปเลยครับ แล้วก็จะเชื่อมเหมือนกัน สีขาว ตอนนี้ก็ตัดขึ้นตัดลงนะครับ เดี๋ยวเราไปสลับที่มอเตอร์กันอีกทีก็ได้ครับ ถ้ามันผิดทาง เพราะเราเก็บสายพวกนี้ไปก่อน นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จนะครับคู่ limit เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเหลือแค่เส้นมอเตอร์นะครับ นี่ครับ เราจะไล่เก็บไปทีละเส้นนะครับ ใจเย็นๆทำตรงนี้ทำใจเย็นนะครับ เพราะตรงฝาครอบท้ายนี่ก็จะกลายเป็นเมื่อก่อนเป็นที่อยู่ของแมกเนติกใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็ย้ายเป็นที่เก็บสาย ติ๊กกี้ติ๊กกี้เก็บสายไฟเลยนะครับ โอเค เส้น limit เสร็จแล้ว ผมก็พะวงกับไม้นะครับ ปกติผมจะใช้ blower เป่านะครับ แต่พอดี ขี้เกียจเดินไปเอา blower นี่นะครับ ถ้ากับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่เส้นมอเตอร์นะครับ เส้นมอเตอร์อ่ะมันจะทีนี้ อันนี้เขาจะออกมาค่อนข้างจะงงนะครับ เพราะเขาจะแท็บ เขาจะออกมาเป็นมอเตอร์ญี่ปุ่นเขาจะออกมาเป็น ไว้แท็บ110ด้วยนะครับ ผมก็ เดี๋ยวนะ ผมก็ได้ mark สายไว้แล้วแหละ เส้น นะครับ mark สายไว้แล้ว ผมก็ได้ไล่วงจรไว้แล้วล่ะ เส้น2 2 3 5ครับ2 3 5รวมกัน2 3 5รวมนะครับแล้วก็หาเล่น 5แล้วนะ อันนี้2 3 2 3 5นี่รวมนะครับ รวมแล้วก็ตัดแล้วก็รวมเลยนะครับ อันเนี้ยมอเตอร์ก็ ผมก็มาวงกับไม้นะครับ แล้วก็เอาเส้นเนี่ยเส้นที่เขารวมไว้นะครับเพราะว่าเป็นไว้จับแถบ110นะครับอันนี้ก็อันนี้ หมดแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับหมดแล้วก็จะเหลือ อันนี้ก็จะเหลือเส้นมอเตอร์แค่3เส้น นะครับ เนี่ยหมด เส้นมอเตอร์จะเหลือแค่3เส้นนี้นะครับ ก็จะเหลือ1 1ก็4นะครับ1 4แล้วก็6นะครับ1 4แล้วก็6นี่ครับ1 4แล้วก็6นะครับ6 6น่าจะเป็น S นะครับ6 6นะครับ6เป็นสตาร์ท6เป็นชุดสตาร์ทนะครับเราก็ต้องแยกไว้ นะครับ อันนี้เราก็เพราะผมเวลา mark สายผมก็จะ mark ไปอยู่แล้วนะครับ อันนี้อาจจะเป็น run ของเส้นนะครับ ครับ ปุ๊บ S นะครับ S ผมหา S ก่อน S อย่างสีแดง แดงเป็น S นะครับ สตาร์ทนะครับ สตาร์ทแล้วก็นี่ มาเข้ากับสตาร์ทเนี่ยนี้ เป็นมาเข้ากับ6นะครับ S ตัดเลยดีกว่า ยาวไป นี่นะครับ แล้วก็เหลือ run นะครับ run สองเส้นตัดเลย แค่นี้ครับก็จะหมดแล้วนะครับ อ้าวผมลืมแล้วเนี่ยครับ ผมลืมไปถ้ามันหมุนกลับทางจะทำยังไงนะครับ มันต้องสลับเส้นนี้นะครับ หรือไม่ก็ต้องสลับเส้น limit นะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวลองไฟกันจึ๊กๆหนึ่ง เดี๋ยวผมรวมเซตกันในการช็อต นี่ครับทำใจเย็นขนาดนี้ครับพอรีบๆผมก็งงๆกันลืมๆกัน นี่นะก็จะเหลือสองเส้นนี้ อันนี้ผมก็จะลองไฟดูแล้ว ผมจะลองดูก่อนว่ามันหมุน สมมติว่าหมุนนะ limit ลูกนี้เตะแล้วตัดไหมนะครับเพราะบางทีมันถ้าหมุนกลับทางนะครับบางทีลูกนี้เตะแต่ไม่ตัดนะครับมันกลายมาตัดลูกนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ลองเอาไฟเข้าดูก่อน เขียวกับแดงเป็น stop นะครับ ครับ อ้าว ตัด limit อันไหนเตะ อ๋อหลุด มาดูนะครับลูกมันเตะฝั่งไหนนะครับ อย่างนี้เราใช้เขี่ยก่อนเลยครับอย่าเพิ่งให้เตะครับ ตัดไหม ไม่ตัดนะครับอย่างนี้แสดงว่าผิดนะครับ ต้องรีบ stop ก่อน ต้องลองมาสลับเส้น R ดูนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นเป็นมันจะสลับกันครับตัดขึ้นตัดลงมันจะสลับกัน มันก็กลายเป็นไม่ตัดอะไรพูดง่าย อันนี้ก็ชัวร์แล้ว มา อันนี้ก็ เชื่อมเลย แล้วนี้ก็กลายเป็นเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บ ปุ๊บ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  อย่างนี้จบนะครับ แล้วก็ เก็บสายหน่อยครับแต่จริงๆ เนี่ยเราเอาเก็บมันไทยรัด ประคองหน่อยก็ได้นะครับ ก็เอาฝาปิดอีกทีนึง แต่จริงๆมีฝาปิดอยู่แล้วครับเราก็ปิดได้เลย อันนี้เราก็รัดประคองนิดนึงครับ รวบๆ นี่ครับตรงท้ายก็จะเหลือประมาณแค่นี้ละ เนี่ย นี่ก็จะเหลือประมาณแค่นี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นสายออกมาอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น กลายเป็นกล่องเก็บสายไปเลยในตัวนะครับ นี่ครับ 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 อันนี้ก็กลายเป็นกล่องเก็บสายไปในตัว อันนี้ก็เป็นอัน ที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเก็บโต๊ะกัน อันนี้การเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาเทปใส่ไฟมัดรวบเลย นี่ ครับมัดรวบไว้แค่นี้แหละครับก็สวยงาม อันนี้ก็กลายเป็น อันนี้มอเตอร์เขา ใส่มาอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ได้สลับสงสัยก็มันจะเอียงคนละฝั่งหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ทำการเชื่อมหูให้เรียบร้อยนะครับพอลูกค้าส่งมาก็อาจจะขนส่งอาจจะโยนนะครับ นี่ครับ นี่ครับมอเตอร์ก็จะแยกออกมาอย่างนี้ สวยงามเลยนะครับ สวยงามทำงานง่ายนะครับนี่นะครับ นี่เราไปติดตรงไหนก็ได้เอามาติดข้างนอกก็ได้เวลา service นะครับนะครับ เห็นไหมเวลา service ครับ เวลาเราซ่อมหรือเรา service นะครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนแมกเนติกเนี่ยเราก็ซื้อทั่วไปได้เห็นไหมครับตัวละค่าทั่วไปตามบ้านก็ประมาณ500กว่าบาทถึง600นะครับแต่ว่าถ้าซื้อในจุดที่ถูกก็อยู่ประมาณ400กว่าบาทนะเพราะว่ามันแล้วแต่แหล่งซื้อนะครับเนี่ยอย่าง ST12 เนี่ย มันหาซื้อได้หมดครับอย่างเงี้ยพอปุ๊บเราก็เวลาเราซ่อมหรืออะไรเราเปลี่ยนง่ายมากนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะทำการทดลองแล้วก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดก็จะส่งคืนลูกค้านะครับ นี่อันนี้ไฟเข้านี้เลยครับ ก็เป็นปกติครับอันนี้เส้นรีโมทครับ เส้นกล่องรีโมทครับ เหมือนเดิมครับต่อไปตามเดิม เดี๋ยวผมจะไปเอา กล่อง เก็บก่อน เพราะว่าเวลาเราซ่อมนะครับคาปาเสียหรืออะไรเสียก็จะอยู่ชุดตรงนี้ง่ายๆครับไม่ต้องไป อะไรเยอะครับ อันนี้ stop ก็เป็นคู่เขียวเขียวแดงนะครับเขียวแดงเป็น stop คู่กลาง ไอ้สายไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วแต่รุ่นครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางคนก็เขาเอาเส้นไหนเป็นหลักก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะมาแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเลยครับ อ่ะโอเค เรียบร้อย มา test กันเดี๋ยวดูนะครับ เห็นตรงนี้ก็เห็นตรงนี้ไหมกล้อง เห็น limit เห็นแมกเนติกกับเห็นนี่ไหม นี่นะ เห็นนี่ไหมเห็นไหมเห็นหัวไหม ไม่เป็นไรเห็นหัวตรงนี้ก็พอนะ โอเค เราลองกดนะครับ นิ่มเลยนะครับทำงานนิ่ม นี่นะครับนิ่ม กดหยุดก่อน กดลง ลองดูว่าตัดไหมนะครับนี่เตะ เตะนะครับเตะปุ๊บตัดเลยนะครับท่านถูกทางนะครับถ้าไม่ถูกทางมันเตะไม่ตัดนะครับเพราะมันจะกลายเป็นตัวนู้นตัดแทนเพราะตัวนู้นมันมีอะไรเตะก็ไม่ตัด โอเคหมุนอีกทาง กดตอนนี้กดอยู่แล้วกดลงไม่ได้นะครับเห็นไหมครับกดทำอะไรไม่ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าแมกเนติกตรงนี้ต้องต่ออนุกรม วน NC ผ่านมา NO ของตัวเขาเองอีกทีหนึ่งนะครับ กดตัด ตัวนี้ก็ตัดเรียบร้อยนะครับ ลองกดไปอีกไหมไม่ไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะตัวนี้ตัด กดลง ครับกดลงเห็นไหมครับ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะวิ่งมานะครับแล้วแต่ตั้งนะครับจะวิ่งมา ตัดนะ ทดลอง ทดลองไปเรื่อยๆทดลองไปเรื่อยๆนะครับให้มั่นใจก่อนส่งลูกค้านะครับ เสร็จ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียด มีไฟนะ นี่อ่ะ ลองไปเรื่อยๆ กดขึ้นไม่ได้กดอะไรไม่ได้นะครับ นี่ครับกดขึ้นไม่ได้นะครับ ไม่ได้ นี่นะครับ อย่าไปหากดพร้อมกันนะครับ ไปเอาเบเกอร์ขึ้นให้หน่อยครับ ถ้าบางทีผมต่อ interlock กันไว้ก็จริงนะครับแต่บางที interlock มันเบเกอร์เรามันไวอะครับบางที interlock มันก็ ถ้าไปกดพร้อมกัน interlock ก็ทำงานไม่ได้นะครับ มันก็ตัดไม่ทันนะพูดง่ายแหละ ลอง เดิมครับ แต่คงไม่มีใครไปกดพิเรนกด สวิตช์พร้อมกันนะครับ เพราะผมจะต่อ interlock กันไว้นะครับกัน บางทีกันลูกค้ากดพร้อมกันด้วย แล้วก็เมื่อกี้แวบเดียวเบรกเกอร์เพราะเบรกเกอร์ผมอ่อนก็จะตัด เพราะว่าถ้าตัวนี้ทำงาน ตัวนี้ทำงานนะครับ เราจะใช้หน้า contact ตัวนี้คุมมาคอยนะครับ ก็คือกลายเป็นพอกดเนี้ยขึ้น แต่เราจะกดลงลงไม่ได้เลย เราต้อง stop นะครับ ผมลืมลอง test ดูว่ากินกี่แอมป์นะครับ เดี๋ยวลองกดดูว่ากินกี่แอมป์ กินกระแสอยู่ที่ 2.1 แอมป์นะครับ 2.1 แอมป์นี่ก็สบายๆ ไม่มีโหลดนะครับ ถ้ามีโหลดก็อยู่ประมาณไม่เกิน 3 แอมป์ ก็โอเค วันนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดแล้วก็ส่งลูกค้าอีกทีนะครับ นี่ครับ ใครมีมอเตอร์รุ่นนี้แล้วแมกเนติกเสีย จะส่งมาแปลงเป็น แมกเนติกแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่งมาได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ